มาแน่ฝนแรงมาก4วันรวดทุกภาครับมือระวังวาตภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยของเราจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามใกล้กับอ่าวตังเกียที่คอยช่วยดึงดูดทำให้ลมมรสุมพัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราต่อเนื่องโดยเริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้รับฝนกันแบบชุ่มฉ่ำทั้งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งบางพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าเลยทีเดียวโดยในวันนี้จะถือเป็นวันที่พีคที่สุดโดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่60% ถึง 70% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่มีฝนตกแช่ตกนานๆอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรเส้นทางของพายุจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นไปตามที่แอดมินได้แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกันแบบชุ่มฉ่ำทั้งคืนจนถึงช่วงเช้าบางพื้นที่ในขณะที่วันนี้แนวโน้มฝนจะกระจายตัวเพิ่มขึ้นอีกโดยจะเห็นได้จากโมเดลว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียเป็นตัวช่วยดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราแบบเต็มๆมีลักษณะเป็นแพใหญ่ส่งผลทำให้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 70% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ได้ในทุกภาคโดยจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงท้องทะเลอ่าวไทย จากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก สืบเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอล และหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียใกล้กับประเทศเวียดนาม จึงเป็นเหตุให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าหลายพื้นที่มีโอกาสเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์มวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 22 พฤษภาคม จะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง เริ่มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หมุนควงผลักดันทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมทั้งมีลมใต้ที่หอบนำความชื้นจากฝั่งอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา ส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำและในช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 23 พฤษภาคม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยฝนตกหนักมากจะกระจุกตัวอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศเป็นส่วนใหญ่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นอีก เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณตอนกลางของอ่าวเบงกอล ส่งผลสาดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ โดยยังคงมีกำลังแรงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียว โดยในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ซึ่งมีลักษณะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป บางแห่งอาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลเริ่มเคลื่อนตัวสูงขึ้นและมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุดีเปรสชันและพายุไซโคลนได้ในระยะต่อไป และจะช่วยดึงดูดทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นพัดสาดเข้าฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศตั้งแต่บริเวณภาคเหนือถึงภาคใต้จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นในหลายพื้นที่ติดต่อกัน ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางทางด้านทิศตะวันออกและภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งแต่มีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเพียงบางพื้นที่เท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 24 พฤษภาคมหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลจะเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียใกล้กับประเทศบังคลาเทศ แต่ยังคงเป็นตัวช่วยสนับสนุนทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมเลยทีเดียวจึงขอแจ้งแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนตัวรวมถึงการทวีกำลังแรงขึ้นของหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะเป็นถึงพายุไซโคลนได้เพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะรับทราบข้อมูลต่างๆและนำไปปรับใช้เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองกับฝนตกหนักถึงหนักมากที่จะเกิดขึ้นหลายวันติดต่อกันอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนอกจากนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยโดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดการเดินเรือในช่วงดังกล่าวส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพและติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างต่อเนื่องเราจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ